รีวิวเครื่องเล่นเทปสองหลุมนะครับ เทป ซี ดี แล้วก็วิทยุนะฮะ ตัวนี้ใช้งานเต็มรูปแบบนะครับ Panasonic Model RX-DT36 นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่มากนะครับ เสียงแน่นมากนะครับ เทปใช้ได้ทั้งสองหลุม สามารถอัดจากหลุม A มาหลุม B ได้นะครับ แล้วก็อัดจาก ซี ดี ลงเทปได้นะครับ อัดจากวิทยุลงเทปได้ เครื่องเป็นไฟร้อยนะฮะ มีหม้อแปลงนะฮะ หม้อแปลงตัวนี้นะครับ บวกสายไฟที่ใช้อยู่นี่เลยนะฮะ แถมให้นะครับ ราคานี้รวมทั้งหม้อแปลงและสายไฟนะฮะ มีรูหูฟังด้านหลังแล้วก็ช่องใส่ถ่านนะครับ ฝาปิดรางถ่านไม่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 ตรงสีกันนะฮะ คนละสี แต่เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ จะทดสอบระบบวิทยุนะฮะ วิทยุถึงคลื่น อ่าเป็น เอฟ เอ็ม ธรรมดาถึงคลื่นเก้าสิบนะครับ เป็นระบบ ที วี ที วีที่ถึงคลื่นหนึ่งร้อยแปดบ้านเรานะฮะ เนี่ยฮะ เป็น channel สาม channel ระบบทีวีมีสาม
และคนคุย รัชนกศรีโลพันธ์ฝนตกในทะเลและสุนทรเลือกเพลง
channel นะครับ เสียงดีมากครับตัวนี้
Businesses in Thailand, such as restaurants, have also uh, been asked to cooperate and observe
สามารถอัดจากวิทยุลงเทปได้
the prevention measures uh, strictly to help uh, stem the spread of the virus within our society.
เดี๋ยวทดสอบให้นะครับ จะขึ้นคำว่า อาร์ อี ซีตรง จอจอ ดิสเพลย์ติดปกติหมดนะครับ
So with particular emphasis um, on uh,
เปลี่ยนโหมดกดตรงนี้นะฮะ กด play ปุ๊บ เทปจะเล่นเองเลย
uh, strictly
อันนี้ ที่อัดเมื่อกี้นะฮะ จาก วิทยุนะครับ
to help uh, stem the spread of the virus within our society. So with particular emphasis um,
นี่ อันนี้เทปหลุมสองนะครับ เสียงดีมากครับ สายพานไม่หย่อนไม่ยานนะฮะ เดี๋ยวจะลองอัดจากหลุมสองมาหลุมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ ที่อัดเมื่อกี้นะ นี่ฮะ ที่อัดเมื่อกี้เสียงใสแจ๋วเลยนะฮะ เล่นได้พร้อมกันสองหลุมนะ เดี๋ยวทดสอบระบบ ซี ดี นะฮะ ซี ดี รองรับ Audio Disc นะครับ ไม่รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ ซี ดี นี่กด Play แล้วจะเล่นเลยนะครับ มีไฟโชว์แผ่นหมุนด้วยนะ มีไฟโชว์แผ่นหมุนด้านในด้วยนะครับ ซี ดี อ่านเร็วมากครับตัวนี้ รองรับ Audio Disc นะครับ ไม่รองรับ พี สาม แผ่นลายแผ่นก๊อปอ่านหมดนะครับ แผ่นอ่านเร็ว เครื่องอ่านแผ่นเร็วมาก เสียงดีมากครับตัวนี้ ปรับ อี คิว ได้นะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ตัวปรับ อี คิว นะ อันนี้แผ่นตัวนี้แผ่นลายมากยังอ่านปกตินะฮะ ตัวนี้อ่านแผ่นดีมากนะครับ เครื่องมีรอยมีคราบตามปกตินะเป็นสินค้ามือสองนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ